โอ้โหโอ้ โอ้ ว้าว โอ้ย เฮ้ยแป๊บนึง สวัสดีครับผม KyutaeOppa ก็ตั้งแต่นี้ไปนะครับผมจะเริ่มทำคลิปรีวิวของครับผม ผมจะเริ่มมีการรีวิวของแบบของแปลกๆใหม่ๆอ่ะเพราะว่าผมชอบของแปลกนะครับก็เดือนก่อนนะครับผมได้สั่งของที่แบบโคตรแปลกนะครับจากอินเทอร์เน็ตก็วันนี้ผมจะมารีวิวเป๊ปซี่นะครับมันเป็นเป๊ปซี่แต่มันเป็นเป๊ปซี่อะไรแบบพิเศษมากๆนะครับก็ผมก็สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตขวดละ150 บาทโอ้แม่เจ้าก็ผมจะเล่าเรื่องว่ามันแปลกยังไงก็อย่างที่เห็นนะครับนี่คือเป๊ปซี่ธรรมดามันไม่ใช่โค้กนะถ้าผมพูดว่าโค้กต้องเข้าใจด้วยมันเป็นเป๊ปซี่ธรรมดานะแต่เป๊ปซี่นี้เป็นเป๊ปซี่ธรรมดา แล้วนี่คือเป๊ปซี่พิเศษมันต่างกันตรงไหน ก็ทุกคนเป๊ปซี่นี้นะครับมันเขียนอยู่อย่างนี้ว่า strong strong แปลว่าอะไรแข็งแรงทุกคนก็รู้อยู่แล้วอ่ะก็ 5.0 GV นะครับแล้วนี่มันคืออะไร 5.0 GV โค้กนี้นะครับมันเท่ากับ 1.0 GV แต่มันเป๊ปซี่สัตว์ไม่ใช่โค้กไงโค้กเนี่ยนะครับมัน 1.0 GV แต่เป๊ปซี่ไม่ใช่โค้ก เป๊ปซี่นี้นะครับมันเป็น 1.0 GV แต่เป๊ปซี่อันนี้ 5.0 GV แปลว่าอะไรมันซ่ากว่า 5 เท่าทุกคนเป๊ปซี่ซ่ากว่าโค้กธรรมดามันไม่ใช่โค้ก What the fuck เป๊ปซี่อันนี้ซ่ากว่าเป๊ปซี่อันนี้ 5 เท่ามาเริ่มกันรีวิวกันถ้าดูตรงหัวใช่ไหมมันก็ต่างกันตรงที่โลโก้นะครับอันนี้จะเป็นเป๊ปซี่แต่อันนี้จะเป็นไอ้พวกมันเขียนว่า pepsi strong ก็ถ้าจับดูนะโอ้ โอ้ถ้าบีบดูใช่ไหมมันเท่ากันเลยมันความดันมันก็เท่าๆกันมันไม่มีอะไรแตกต่าง มันเหมือนเป๊ปซี่ธรรมดานะก็มาผมจะมาแกะเป๊ปซี่นะนี่ เสียงประมาณนี้นะครับ กลิ่นก็เหมือนเป๊ปซี่ธรรมดา โอเคมันซ่าพอดีนะครับมันซ่าพอดีก็ผมจะกินเป๊ปซี่ธรรมดาก่อนจะได้รู้ว่ามันซ่าขนาดไหนแล้วมาดูตัวนี้นะผมจะลองแกะดูโคตรตื่นเต้นอะมันจะระเบิดหรือเปล่ามันซ่ากว่าโค้กธรรมดามันไม่ใช่โค้ก ก็เป๊ปซี่นี่นะครับมันซ่ากว่าโค้กไปไม่ใช่โค้กก็เป๊ปซี่นี่นะครับมันซ่ากว่าเป๊ปซี่อันนี้5 เท่า มันจะระเบิดไหมอะ โอ้ทุกคนได้ยินความแตกต่างไหมเสียงอันนี้กับเสียงอันเนี้ยอันนี้มันแบบ แต่อันนี้มันแบบ มันเหมือนแบบตดเล็กตดใหญ่อะมันสุดยอด เฮ้ยทุกคนกลิ่นไม่เหมือนกันนะ ก็ทุกคนถ้าดมใช่ไหมกลิ่นของเป๊ปซี่ประเทศไทยอ่ะมันจะแบบ มันจะรู้สึกหวานๆอ่ะเหมือนแบบกลิ่นมันหวานนิดหน่อยอ่ะแต่อันนี้แบบกลิ่นไม่หวานนะครับใช่มันกลิ่นไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ผมจะไม่ดื่มตอนนี้เพราะผมจะลอง test อย่างหนึ่งนะครับที่แบบทุกคนต้องอยากเห็นเดี๋ยวผมจะหาแก้วมาหนึ่ง ไม่ผมอยากลองทำแบบนี้บ้างแบบแอคชั่นแล้วก็มีแก้วออกมาแล้วเราจะมาลองเอาเป๊ปซี่นี้นะครับมาเทในแก้วดูว่ามันจะซ่าขนาดไหนผมจะมาดูไอ้ฟองขึ้นมานะครับว่าฟองมันขึ้นมาเยอะขนาดไหนนะครับ1 2 3 โอ้ทุกคนดูเห็นไหม อันนี้มันแบบดับแล้วนะแต่ไอ้ 5.0 ยังไม่ดับเลยอะทุกคนถ้าดูในแก้วใช่ไหมเราจะเห็นได้ว่าฟองนะครับด้านบนจะมีนะครับตัว 5.0 แต่ฟองตัวไอ้โค้กธรรมดาประเทศไทยมันหายไปหมดแล้วแล้วเราจะรีวิวอะไรต่อวะมันไม่มีอะไรให้รีวิวอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวปิดฝาก่อน ปิดฝาโอเค <laughs> กูทำเหี้ยเลยอันนี้คือเป๊ปซี่ประเทศไทย รสชาติประมาณนี้แหละแล้วผมจะมาลองเป๊ปซี่ 5.0 นะครับซ่ากว่าเป๊ปซี่ธรรมดา 5 เท่า 3 2 1มันแตกต่างกันยังไงวะทุกคนเดี๋ยวความซ่าเดี๋ยวยังไม่บอกนะแต่ว่าไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ 5.0 น่ะโค้กมันเหมือนโค้กเซโร่เลยนะครับโค้กที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลโค้กซีโร่โค้กเซโร่อะไรไม่รู้ไม่เคยดื่มโค้กธรรมดาเป๊ปซี่ธรรมดามันไม่ใช่โค้กเว้ยทุกคนมันบอกว่ามันซ่ากว่าเป๊ปซี่ประเทศไทยธรรมดา 5 เท่านะแต่ว่าความรู้สึกนะ มันซ่าไม่ถึง 2 เท่าเลยอ่ะมันธรรมดาธรรมดามากเลย It's so ธรรมดา you know เอาอย่างนี้ดีกว่าจะดื่มแบบดื่มรวดเลยดื่มจากเป๊ปซี่ไทยนะครับ มันก็ซ่าดีนะอันนี้เป๊ปซี่ 5.0 มันก็ธรรมดาแล้วทุกคนมันก็ไม่ได้ซ่าขนาดนั้นมันซ่าไม่ถึง 5 เท่าเลยอะความรู้สึกนะ โอ้ย โอ้โหโอ้ โอ้ ว้าว โอ้ย เฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยทุกคนเราเห็นความแตกต่างแล้วว่าทำไมถึง 5.0 จริงๆผมเป็นคนที่เลอไม่เป็นนะแบบเลอไม่เก่งเลยอะแต่ทำไมแบบอันนี้มันแบบมันทำมาจากอะไรแบบกูต้องเลอดังขนาดนี้ด้วยวะเดี๋ยวดื่มเข้าไป ใกล้หมดแล้ว ทำไมเลอไม่มาวะเราอยากเลอรออะไรเลอ ไอ้หมดขวดแม่งเลยจะอ้วก เขย่าเขย่าเขย่า สุดยอดสุดยอดสุดยอด ทำไมกูรีวิวกากมากวะฮะรีวิวโคตรกากเลยมึงอ่ะ ก็ตอนนี้นะครับผมยังเหลืออีกขวดหนึ่งนะครับไอ้ 5.0 เนี่ย150 บาทยังมีอีกขวดหนึ่งผมจะเอาอันเนี่ยไประเบิด What the fuck? โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็มาข้างนอกนะผมก็ซื้อเป๊ปซี่ธรรมดาแล้วก็ไอ้เป๊ปซี่150 บาทซ่ากว่า 5 เท่าเนี่ยแหละอ่ะผมจะเขย่าแล้วก็ระเบิดแม่งเลยนะระเบิดแม่งเลย โอเคทุกคนนี่คือ เป๊ปซี่ธรรมดา เขย่าไปเรื่อยๆ3 2 1มันไม่แตกเลยอ่ะผมจะเอาอีกรอบนึงนะ ทุกคนดูนะผมโยนมา4รอบแล้วแต่ดูดิขวดมันไม่เป็นอะไรตอนนี้แข็งมากเลยนะผมกลัวตอนเนี้ยเฮ้ยมันจะระเบิดไหมเนี่ยหรือมันไม่ระเบิดวะผมเห็นฝรั่งโยนกันระเบิดแล้วมันโยนแรงขนาดไหนถึงจะระเบิดเนี่ยเอาอีกรอบหนึ่ง มันแตกแล้วมันแตกแล้วมันก็แรงนะทุกคนถ้าเห็นนะดูดิฟองมันยังออกมาอยู่เลยทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาผมจะไปตัวนี้เลย 5.0 150 บาทผมจะระเบิดตัวนี้เขาบอกซ่ากว่า5เท่ามาดูว่ามันจะขนาดไหน โอ้มันแข็งมากเลยอะเราเขย่าไป5ครั้งอะแต่แบบแข็งป๊อเลยอุ้ยมันแข็งอะ1 2โอ้ทุกคนดูมันระเบิดแรงมากเลย ดูดิเราโยนอันนี้เราโยน5ครั้งกว่าจะแตกอะแต่อันนี้โยนครั้งเดียวมันก็แตกแล้วอะแต่ว่าอันเนี้ยแรงกว่าจริงๆอันนี้มันแรงกว่าจริงๆผมเขย่าไม่ถึง10ครั้งนะเขย่าประมาณ10ครั้งเนี่ยแหละเดี๋ยวโยนแล้วมันก็แบบแหกออกมาอย่างนี้เลยอะมันสุดยอดเลยอะมันแรงขนาดเนี้ยนี่ก็คือการทดลองที่โคตรบ้าบอไม่มีอะไรสาระอะไรเลยสาระไม่มีอะไรเลยนะครับจากเกาหลีบ้าที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็แค่นี้แหละจริงๆก็กลับบ้านโอเคทุกคนก็ประมาณนี้เลยครับแล้วผมจะมาสรุปง่ายๆนะครับกับโค้ก 5.0 นี่นะครับก็ผมอยากบอกว่า แม่งโคตรไม่น่าซื้อเลยจริงๆ150 บาทกูก็ประมาณนั้นแหละทุกคนมันไม่คุ้มอ่ะทุกคนจริงๆ150 บาทเลยอ่ะโค้กเป๊ปซี่ธรรมดาแค่10 กว่าบาทเองอ่ะซื้อแบบนั้นดีกว่า150ไม่ซื้อได้กี่ขวดแล้วมันแตกต่างขนาดไหนมันก็ไม่ได้แตกต่างขนาดนั้นหรอกจริงๆมันก็ไม่ได้ซ่าขนาดนั้นด้วยนะมันบอกซ่า 5.0 แต่มันไม่ถึง2เท่าเลยมันจริงๆเลยมันไม่ได้ประมาณ มันไม่ได้ซ่าขนาดนั้นด้วยทุกคนก็เลย What the fuck โอเคทุกคนก็คลิปรีวิวของก็จบแค่นี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์ให้มันถึงสัก10,000ถึงไหมแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูว่าเกาหลีคนนี้บ้าขนาดไหนแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับทุกคนจะได้แบบดูคลิปต่อๆไปในคลิปบ้าบอมีตั้งเยอะแยะก็เจอกันในคลิปต่อไป